เอาท่านย่างทายป่าเขานี่ละมื้อนี้ บรรยากาศสวยๆ สวยๆ งามๆ นางโซ่เพิ่นเฮ็ดกล้วยมาอยู่ตัว เพิ่นกำลังเฮ็ดกล้วยตัว เพิ่นกำลังเฮ็ดกล้วยฉาบมาลง โอ้ตัวนี้ก็บ่ทันได้เบิดอยู่ อืม เหลือหลายอยู่ เอา ไปย่างไปเบิ่งป่าเขาซะนะ เมื่อกี้นี่ลงเป็นคลิปแนวตั้ง กลายเป็นว่า เปิดรายได้บ่ได้มันก็สิเป็นการโปรโมตเนาะ ป๊าด ป๊าด หน่วยบักฮุ่งโอ้หน่วยบักม่วง ปื๊ด ดกกากซากอยู่ พู้นน่ะ กำลังเป็นพี่น้องเบิ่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 ง แต่ว่ามันบ่ทันมีหน่วยใหญ่ นี่หน่วยน้อยเต็มอยู่เบิ่งบักม่วง พู้นฝนสิดีเด้นี่ ลักษณะนี่ ฝนสิดี พู้นน่ะโอ้ย อันนั้นต้นกระท้อนนั่น ถ้ามันก็ได้กินนอนอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งป่าเขากันนะ ย่างเลาะเล่นนำหมู่นี้กันนะ จักสามนาทีนิดๆเนาะ พอได้ลงคลิปส่งงานนี่ก็ เป็นบรรยากาศของ ยามหนาว ลมพัดวีวีอยู่พี่น้อง พู้นน่ะแต่ว่าป่าเขากำลังงามเด้ กองเฟืองกองฟางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเรา โอ้ ข้าวกำลังเขียวพู้น นี่ อื้อนกกาอยู่กอไผ่พู้น น่ะมันลมเราก็เลยย่างไปไกลบ่ได้คาไออยู่เนาะ กินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเมื่อวานนี้ลงคลิปตั้ง ยั่วยั่วว่าซั้นกลายเป็น สร้างรายได้ยากเอาลองเฮ็ดเป็นแนวนอนลองเบิ่งอันนี้เป็นต้นขี้เหล็กตั่วพี่น้องอยู่ข้างเรือนนี่ นี่เพิ่นสิถมดินอยู่ข้างเรือนเรานี่เพิ่นสิถมดิน บัดนี้ก็อันนี้ก็เป็นปู่เป็นย่าเนาะ นี่ ก็ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ย่า ท้าวเวสสุวรรณเราอยู่หน้าบ้านนี่เนาะเพิ่นก็ ดูแลรักสมรักษาอะขายขนมข้าวต้มตามที่ประสาบ้านนอกบ้านนาเรานี่ล่ะ อีสานบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องนกกาฮ้องพู้นน่ะ อันนี้แม่นต้นอั่น อ่า กระจองผักกันจอง มันว่าสิย่างไปเอา เอาขี่รถไปเอาปลาร้ากับหมู่จักสามสี่ ตอนอยู่พอดีเพิ่น กำลังสิกินแกงขี้เหล็กว่าซั่นเพิ่นเอิ้นไปอยู่อ่ะแค่นี้ล่ะเนาะสาม นาทีกว่าๆบ๊ายบายนี่แต่ว่าพาไปจบอยู่ที่ต้นบักม่วงปะ ออนซ่อน ออนซ่อนบักม่วงพี่น้องสะออน บักม่วงเฮาดอกก็หลายหน่วยก็แซ่บ พู้นอยู่หน้าบ้านเฮานี่ล่ะบ่แม่นของเฮาดอกแต่ว่าก็ของพี่น้องแต่ว่า ก็เพิ่นก็ให้กินอยู่ ของเฮาปลูกแล้วกำลังก็จะติดหน่วยจั่งซี้คือกันนี่ พู้นน่ะพู้นน่ะจ่อหน่วยแซวอยู่ โอ้ยดกคักปีนี้ฝนสิดีเด้อ